BMW นะครับ F10 Diesel นะฮะ จัดชุดท่อสูตร Euro Art Exhaust นะฮะ คันนี้เป็น stage 1นะครับ ถ้าจะทำ stage 2ก็มาแก้ไข downpipe ซิ่งนิดหนึ่ง ตัวนี้ยังมี catalytic อยู่นะครับ เพื่อป้องกันไฟโชว์ แล้วก็ กลิ่นได้ไม่เยอะ ควันได้ไม่เยอะด้วย catalytic ใหม่ของเรานี่ downpipe ซิ่งของเราเป็น catalytic ใหม่ของเรานะ ซึ่งเป็นลูกเล็กนะครับ ไม่ใช่ cat เดิมที่ลูกใหญ่นะครับ สนใจนะครับ เพิ่มอัตราเร่งแบบแรงๆแบบนี้ใน BMW F10 Diesel นะฮะ มาที่อาร์ท ท่อซิ่งได้เลย แล้วก็ซุ้มเสียงที่โหดๆนะครับ ไม่เข้ารถแน่นอน เพิ่มอัตราเร่ง สนใจยังไงมาท่อซิ่งได้เลย ขอบคุณครับ